เบต้ากลูแคนจะทำให้ก้อนของมะเร็งเนี่ยยุบลงได้หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะ ในเรื่องของเบต้ากลูแคนเนี่ยจะทำให้ก้อนมะเร็งยุบลงได้หรือเปล่าเนี่ยจะตอบคำถามแบบนี้นะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใช้สารเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกับการทำเคมีบำบัด หมายความว่าใช้ร่วมกับการรักษาแบบแผนปัจจุบันนะคะ เท่าที่เนเห็น แล้วพอเขาใช้ร่วมกันเนี่ย มันก็ส่งเสริมให้การรักษาในแผนปัจจุบันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นคำว่ามีประสิทธิภาพเนื่องจากเวลาที่ไปฉายแสงไปผ่าตัดหรือไป เคมีบำบัดแบบนี้มันทำให้ร่างกายไม่โทรมเยอะ ร่างกายไม่เพลียเยอะ เม็ดเลือดขาวมีประสิทธิภาพ เม็ดเลือดแดงเนี่ย มี จำนวนเม็ดเลือดแดงที่เพียงพอ ไม่ซีดไม่จางไม่เหนื่อยไม่เพลียเนาะไม่เกิดผลข้างเคียงต่อการใช้แบบแพทย์ปัจจุบันที่เขาใช้กัน อันนี้คือจากประสบการณ์นะ ส่วนในกรณีของคนที่ใช้ธรรมชาติบำบัดจ๋าเลยนะคะ จ๋าเลยที่เนะมีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาเนี่ย ก้อนมะเร็งมันไม่ยุบลงไปแต่มันก็ไม่กำเริบมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่ใช้แบบธรรมชาติจ๋าไม่ได้เคมีไม่ได้ฉายแสงไม่ได้ใช้ระบบ แบบแผนปัจจุบันเนาะคือกินอาหารที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ถ้าแล้วใช้เบต้ากลูแคนร่วมเข้าไปด้วยเนี่ยจากประสบการณ์นะคะก้อนมะเร็งไม่ได้ยุบแต่ก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแต่เขา ก็อยู่ได้นะหมายถึงว่าเขาก็อยู่ได้โดยที่เขาก็ไม่ได้เจ็บปวดทรมานอะไรส่วนที่บอกว่าแล้วกินเนี่ยมันจะทำให้ยุบไหมบางคนอยากต้องการคำตอบแบบนี้เนาะซึ่งเนจะฟันธงเลยไม่ได้ว่ายุบนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยมีบริบท การดำเนินชีวิตการกินการอยู่ความเครียดการพักผ่อนการขับถ่ายไม่เหมือนกันนะคะคนที่เขาอย่างกรณีที่เนบอกว่าเขาใช้ร่วมกับการใช้ การรักษาแบบแผนปัจจุบันเนี้ยก้อนมะเร็งเขาก็ยุบแล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นมีเยอะมากเลยค่ะแต่ในกรณีของคนที่ใช้ธรรมชาติบำบัดจ๋าแล้วใช้ร่วมกับเบต้ากลูแคนเนี่ยอันนี้พูดจากความจริงก็คือว่า ยังไม่ได้เห็นว่ามีก้อนมะเร็งที่ยุบแต่ว่ามันก็ไม่กำเริบเพิ่มขึ้นเขาก็อยู่ได้แล้วอยู่ได้อย่าง สบายๆนะคะสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไปทำงานได้อะไรได้โดยที่มะเร็งไม่ได้กำเริบอะไรเนาะอันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะถ้าจะใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแต่เนี้จะบอกให้ว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งแล้วหรือยังไม่เป็นเขาก็คือสารอาหารที่จำเป็นมากกรณีคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะช่วยทำให้มะเร็งนั้นเนี่ยไม่ลุกลามบานปลายขึ้นไปอีกนะคะแล้วทำให้มะเร็งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในกรณีที่เราทำร่วมกับการปฏิบัติ อาหารปฏิบัติร่างกายหรือแม้แต่การใช้ร่วมกับการรักษาแบบแผนปัจจุบันนะ ส่วนคนที่ไม่เป็นมะเร็งเมื่อทานก็จะช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดมะเร็งหรือป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราเพราะเบต้ากลูแคนคือสารอาหารที่จะไปเสริมกำลังด่านของภูมิคุ้มกันด่านแรกนะเป็นเหมือนทหารด่านแรกจะทำให้เราเนี่ยอย่างน้อยก็เกิดความปลอดภัยเนาะเวลาเจอเชื้อโรคทหารเราแข็งแรงเขาก็จะจัดการให้เราก่อนเลยนะคะนี่ก็เป็นคำตอบนะสำหรับคนที่ถามมานะคะ